ใครจะเป็นฝ่ายชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ จระเข้แม่น้ำไนล์ VS เสือจากัวร์ จระเข้แม่น้ำไนล์เป็นหนึ่งในจระเข้ที่ใหญ่และทรงพลังที่สุดในโลก ความแข็งแกร่งนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของพวกมันก็ว่าได้ และก็เป็นเพราะร่างกายที่แข็งแรงและสง่างามของมันนี้ทำให้มันได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมาก ชาวอียิปต์นะคะถือว่าจระเข้แม่น้ำไนล์เป็นเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ อำนาจ และการปกป้องคุ้มครอง เสือจากัวร์เป็นเสือที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกา ชื่อจากัวร์เพี้ยนมาจากชื่อในภาษาอินเดียแดง นั่นก็คือคำว่ายากัวรา ซึ่งมีความหมายว่าสัตว์ร้ายที่ฆ่าเหยื่อโดยการตะครุบเพียงครั้งเดียว ชนเผ่าในอเมริกากลางและอเมริกาใต้หลายชนเผ่านะคะ ใช้เสือจากัวร์เป็นสัญลักษณ์ของความมีอำนาจในวัฒนธรรมของตน พวกมันมีลักษณะอย่างไร จระเข้แม่น้ำไนล์เป็นจระเข้สายพันธุ์ที่ใหญ่เป็นอันดับสองรองจากจระเข้น้ำเค็ม พวกมันมีความยาวประมาณ สิบหกจุดสี่ ฟุต หรือประมาณ ห้า เมตร และมีน้ำหนักโดยเฉลี่ยประมาณ สี่ร้อย กิโลกรัม จระเข้แม่น้ำไนล์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยพบ มีความยาวประมาณ สิบเก้าจุดหก ฟุต และหนักราวๆ เก้าร้อย กิโลกรัม จระเข้แม่น้ำไนล์นะคะ ถูกปกคลุมไปด้วยแผ่นกระดูกแข็งคล้ายกับเกล็ด ซึ่งจะมีสีเทาเข้มหรือสีเทามะกอก และมีแถบสีเข้มพาดผ่านด้านหลัง ส่วนตรงหน้าท้องนะคะ ก็จะเป็นสีครีมหรือสีเหลือง ลำตัวเรียวยาว มีฟันที่มองเห็นจากด้านนอกได้อย่างชัดเจน ตา จมูก และหู จะอยู่บริเวณศีรษะ ซึ่งช่วยให้พวกมันสามารถหายใจ และมองเห็นได้ในขณะที่ส่วนอื่นๆของร่างกายอยู่ใต้ผิวน้ำ พวกมันนะคะยังมีพังผืดที่เท้า ซึ่งจะมีส่วนช่วยในการว่ายน้ำนั่นเอง เสือจากัวร์เป็นแมวที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก รองจากเสือกับสิงโต โดยทั่วไปมีความยาวระหว่าง ห้าถึงหก ฟุต หรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด เมตร เฉพาะส่วนหางนะคะจะมีความยาวตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า นิ้ว หรือประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร เสือจากัวร์จะมีน้ำหนักระหว่าง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม แต่ขนาดของพวกมันนะคะก็จะแตกต่างกันมากในแต่ละภูมิภาค ในอเมริกากลาง เสือจากัวร์จะมีขนาดเล็กกว่าที่พบในอเมริกาใต้ พวกมันมีขนที่มีตั้งแต่สีเหลืองซีดไปจนถึงสีน้ำตาลแดง โดยจะมีลายรูปดอกกุหลาบสีดำที่คอ ลำตัว และแขนขา ดอกกุหลาบบางดอกนะคะ มีจุดสีดำอยู่ตรงกลาง หน้าท้องมีสีขาวนวล พวกมันอาศัยอยู่ที่ไหน จระเข้แม่น้ำไนล์มีถิ่นกำเนิดในแอฟริกา มันอาศัยอยู่ในหนองน้ำ ทะเลสาบ ลำธาร และแม่น้ำ รวมไปถึงทางตอนใต้ของซาฮาราที่ราบลุ่มแม่น้ำไนล์และมาดากัสการ์ ถึงแม้ว่าจระเข้แม่น้ำไนล์นะคะ มันจะเป็นจระเข้น้ำจืด แต่มันก็สามารถอาศัยอยู่ในน้ำกร่อยและน้ำเค็มได้เช่นกัน เสือจากัวร์ที่เคยพบในสหรัฐอเมริกา ถูกล่าและสูญพันธุ์ไปในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันเราสามารถพบเสือจากัวร์ได้ในเม็กซิโก แต่ประชากรของเสือจากัวร์ก็ลดลงอย่างรวดเร็ว พื้นที่ที่พบเสือจากัวร์ได้มากที่สุดก็คือมาตูโกซู ประเทศบราซิล และพื้นที่ที่ติดกับบราซิลอย่างป่าแพนทานัล รวมไปถึงคาบสมุทรยูคาทาน ทางเหนือของกัวเตมาลา และเบลีซ เสือจากัวร์นะคะมักพบในป่าดงดิบ ทุ่งหญ้าสวรรณาและหนองน้ำ พวกมันกินอะไรเป็นอาหาร จระเข้แม่น้ำไนล์เป็นสัตว์กินเนื้อ พวกมันจะกินมากสุดสัปดาห์ละครั้งเท่านั้น อาหารของพวกมันนะคะก็ประกอบไปด้วยปลา สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลาง และก็รวมไปถึงนกด้วย พวกมันนอนนิ่งในน้ำเพื่อรอคอยเหยื่อ โดยมีตาและรูจมูกเท่านั้นที่อยู่เหนือน้ำ พวกมันมักจะกลืนเหยื่อเข้าไปทั้งตัว หากเหยื่อมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่จะกลืนได้ พวกมันก็จะฉีกเป็นชิ้นๆให้ขนาดพอดีคำ โดยจะฉีกโดยการบิดและแกว่งไปมานั่นเอง เสือจากัวร์เป็นสัตว์กินเนื้อ ซึ่งหมายความว่าพวกมันจะกินแต่เนื้อเพียงเท่านั้น ในป่า เสือจากัวร์จะใช้ความเร็วและการซ่อนตัว เพื่อกำจัดกวาง หมูเพคารี ลิง นก กบ ปลา จระเข้ และหนูขนาดเล็ก จากัวร์มักจะโจมตีเหยื่อโดยการกระโจนจากจุดที่มันซ่อนตัว พวกมันจะกัดคอโดยตรงเพื่อให้เหยื่อหายใจไม่ออก หรือไม่ก็ฆ่าพวกมันทันที โดยการใช้เคียวเจาะไปที่ด้านหลังของกะโหลกศีรษะ ขากรรไกรและเขี้ยวอันทรงพลังของมัน ช่วยให้มันสามารถกัดทะลุผ่านผิวหนังของสัตว์เลื้อยคลานและกระดองเต่าได้ แต่จุดที่น่าสนใจนะคะก็คือเสือจากัวร์จะกินเหยื่อของมัน ก็ต่อเมื่อเหยื่อถูกลากเข้าไปในต้นไม้แล้วเท่านั้น แม้ว่าต้นไม้นั้นจะอยู่ห่างไกลพอสมควรก็ตาม พวกมันมีพฤติกรรมอย่างไร จระเข้แม่น้ำไนล์เป็นสัตว์โดดเดี่ยว แต่บางครั้งก็อาจจะเห็นพวกมันกินอาหารกันเป็นกลุ่มเล็กๆ พวกมันมักจะใช้เทคนิคล้อมรอบพื้นที่เพื่อให้ปลาอยู่ภายในวงล้อม จากนั้นก็จะใช้ลำดับการปกครอง ตัดสินว่าจระเข้ตัวนั้นจะกินอาหารอยู่ในลำดับใด สัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้นะคะ มักจะออกหากินในเวลากลางคืน ส่วนในตอนกลางวันนั้นมันมักจะอาบแดดหรือแช่ตัวในน้ำ จระเข้แม่น้ำไนล์มักจะดำน้ำเป็นเวลา สองถึงสาม นาทีก่อนจะขึ้นสู่ผิวน้ำ แต่ถ้ามันถูกคุกคาม มันจะสามารถดำน้ำได้นานถึง สามสิบ นาทีเลยทีเดียว จระเข้แม่น้ำไนล์วิ่งบนบกได้ค่อนข้างเร็ว และโดยทั่วไปแล้วจระเข้เหล่านี้มีปฏิกิริยาตอบสนองที่เร็วมาก จากัวอาศัยอยู่ตามลำพัง และทำเครื่องหมายอาณาเขตของตนด้วยวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปล่งเสียง การทิ้งรอยกลิ่นโดยการอุจจาระและพ่นปัสสาวะออกมา ตัวผู้นะคะจะมีขนาดอาณาเขตที่ใหญ่กว่าตัวเมีย พวกมันเป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำเก่งมากๆ และมักจะออกล่าสัตว์ในน้ำเป็นประจำ และพวกมันนะคะก็ยังใช้เวลาในการอาบน้ำและแช่ตัวในน้ำอีกด้วย เสือจากัวจะปีนต้นไม้เพื่อความปลอดภัย และในบางครั้งมันก็ใช้ต้นไม้เพื่อซุ่มโจมตีเหยื่อ โดยการโจมตีจากด้านบนโดยการกระโดดลงจากต้นไม้ แต่ถ้าเป็นบนพื้นดิน พวกมันมักจะเดินตามเหยื่อบนพื้นที่ที่มีพืชพันธุ์หนาทึบปกคลุมอยู่ แล้วก็กลับมาที่คำถามของเรา ถ้าจระเข้แม่น้ำไนล์สู้กับเสือจากัวแบบตัวต่อตัว นักล่าตัวใดจะเป็นฝ่ายชนะ เสือจากัวถือว่าเป็นเสือที่มีขนาดใหญ่ และมีความว่องไว คล่องตัว และสามารถล่าเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะเห็นได้ว่าในรายชื่อเหยื่อของมัน ก็มีสัตว์เลื้อยคลานรวมอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งสัตว์เลื้อยคลานที่พูดถึงก็รวมไปถึงจระเข้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นเสือจากัวสามารถเอาชนะจระเข้ได้ แต่ก็แค่บางชนิดเท่านั้น ตัวแปรสำคัญที่สุดในการต่อสู้ระหว่างเสือจากัวกับจระเข้แม่น้ำไนล์ก็คือขนาดตัว เสือจากัวสามารถฆ่าจระเข้ไคแมนได้ เพราะมันมีขนาดตัวเท่าๆกันหรือมีขนาดเล็กกว่า ดังนั้นเสือจากัวก็สามารถเอาชนะจระเข้แม่น้ำไนล์ได้ แต่จะสามารถเอาชนะได้เฉพาะจระเข้แม่น้ำไนล์ขนาดเล็กเท่านั้น มันไม่สามารถเอาชนะจระเข้แม่น้ำไนล์ที่โตเต็มวัยได้ เพราะจระเข้นั้นมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่า แข็งแรงกว่า รวมไปถึงมีแรงกัดที่มากกว่านั่นเอง ดังนั้นในการต่อสู้ครั้งนี้ จระเข้แม่น้ำไนล์จึงเป็นฝ่ายที่ชนะไป และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ ก่อนจากไปก็ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ